สวัสดีครับพวกเราละเมอครับคลิปนี้งบ0 บาทที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
ผมจะสั่งหมูหันตัวใหญ่ตัวเลยอ่ะ
เอาตัวใหญ่เหรอ
จัดให้หน่อยได้ไหมลุง
โอเคโอเคโอเค พี่เซฟได้ลูก20
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงเปล่าแต่ไอ้พักเดโมไอ้กันฮะเนโกไอ้อันกันเอาเลย
วันนี้เรามาต่างจังหวัดกล้อง
ว่ามาเพชรบูรณ์เนี่ยเราจะไปหาเงินไปกินหมูหันลุงโทนี่ ใช่
ลุงโทนี่อะนะ
ใช่ลุงโทนี่น่ายีเราอะ
อร่อยป่าวะหมูหันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าอร่อยนะหมูหรือหมาหันก็ไม่รู้ไม่รู้
อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวไปถามลุงเอา
ต้องถามลุงอีกทีนึงแต่วันนี้เราจะไปหาเงินนะฮะที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยไม่รู้ว่ามี
นะฮะ เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ใช่ไหม คือมันเป็นแบบตลาดแบบบ้านๆเนาะต่างจังหวัดเราไม่รู้จะต้องขายอะไร
วันนี้ครับทีมงานก็เลยให้
นะ
item เรามา1ชิ้นก็คือ
นี่มะขามเปียก
มะขามเปียกใช่เหรอมะขามหวานนะครับเขาเรียกว่าของฝากจากเมืองเพชรบูรณ์นะครับต้องโทรจองลุงโทนี่ปะ
มะขามหวาน อ่ะฮะ เออว่ะโทรไปก่อนเลยนะ
โทรไปก่อนโทรไปจองเลยเราหาได้แน่นอน
เรา หาได้อยู่แล้ว
ได้ ลุงไม่รับสายลุงไม่รับสายต้องรอกันลุงหลับปะเนี่ยหลับปะเนี่ยลุง
เอามะขามมาขายครับ มะขามหวานเอาไหม
80 บาท
ผมขาย 80 บาทชอบทานมะขามไหม
มีแล้วเหรอของดีนะ
ของดีเมืองเพชรบุรีเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
มาถ่ายทำรายการอะไร
ผมมาหางานทำใช่ก็เลยมาขายมะขามเนี่ยนะฮะเอา
ได้
หางานทำ
มะขามหวานเจี๊ยบเลยกิน
หวานเจี๊ยบนะเอวพ่อค้าก็หวานนะคุณแม่เอวพ่อค้าก็หวานนะคุณแม่
แล้วสดชื่น ใช่ ใช่
ใช่แต่ว่า
ถ้า
มะขามมันจะหวานหรือเปล่า
หวานหวาน
เนี่ยเอวพ่อค้าหวานนะแม่
ดู
เมลอนละเมลอนเมลอนเลยแม่ ถ้าแม่ซื้อนี่เดี๋ยวเพื่อนผมเมลอนให้
ชิมมั้ง ครับก่อนพันอะไรครับ
พัน
พันอะไร
คนเพชรบูรณ์ คนเพชรบูรณ์
พันทองพันทอง
พันทอง
แสดงว่าไม่ใช่คนเพชรบูรณ์
ไม่แต่ว่าเอามาจากเพชรบูรณ์จริงๆ
ผมอ่ะเป็นคนกรุงเทพ
ลด
ลด
รถ
เหลือ80 บาท
ไม่เอาไม่เอา
แม่ไหวเท่าไหร่อ่ะแม่ไหวเท่าไหร่
แม่คิดว่าราคานี้ราคาเท่าไหร่
50 บาท
50 บาท เรา
เอาไหมเอา
ทีมงานผมซื้อมา80 บาท แต่ว่าลดให้60 บาท
แม่เอามาละ60 อ่ะ
60 บาท60 บาทแม่ยอมอ่ะ
เอาแม่เอาเหรอ
ไม่ลั่นไม่ลั่นเลยไม่ลั่นเลยโอ้ย
เลย โอเคโอเค60 บาทได้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อย่านับก่อนนะ3 4 5 6 7 8
ไม่มีอยู่3ใบมี3 ใบแม่พอดีผมกำลังทำงานหาเงินจริงๆ
3 พี่ว่าผมจะหาเงินไปกินหมูหันลุงโทนี่มันอร่อย
เคยไปกินหรือยัง
อร่อยไหม
ไม่อร่อยค่ะไม่อร่อยค่ะ
ผมจะสั่งหมูหันตัวใหญ่ตัวเลยอ่ะ
เอาตัวใหญ่เหรอ
เอาตัวใหญ่เลยจัดให้หน่อยได้ไหมลุงมีไหมมีไหม
โอเคโอเคโอเค
ขอตัวใหญ่ที่สุดราคาที่แพงที่สุด
มึงมีปัญญาจ่ายไรสัตว์
มีลุงมี
โอ้โหสบายมากผมหาเงินได้แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวผมเข้าไปหาเลย
กลัวมึงไม่มีตังค์จ่ายกูอะ
ไอ้เหี้ยเขาไม่มีเขากลัวแล้วไม่ไอ้
โอ้ลุงระดับละเมอนะลุง
ระดับละเมอต้องหาเงินได้อยู่แล้ว
ระดับอะไรนะ
ระดับละเมอ
ระดับละเมอ
สมควรแล้วแหละที่กูคุยกับมึงแล้วกูนั่งขี้อยู่
ลุงจัดให้หน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปตอน4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
ร้านปิด4 ทุ่มปะ
ร้านกูปิด2 ทุ่มไอ้สัตว์
เอ้าจริงไหมเนี่ยลุง
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย5 โมง5
เอ้า ไม่ได้ปิด4 ทุ่มเหรอ
เรามีเวลา2 ชั่วโมงเองนะ
ได้ลุงเดี๋ยวจองไว้ตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยว2
หาง่าย
ทุ่มผมเข้าไป
หั่นรอเลยหั่นหมูรอเลย
ได้เจอกันครับลุง
เออ
โอเค
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปหาเงินนะตอนนี้เราได้เงินมาแล้วเราเมื่อกี้เราขายมาขาป้าไป
ได้มา60 บาท
60 บาท
ไปเดี๋ยวเราไปหาต่อยอดเพิ่มบ้าขอบคุณครับ
โอเคคุณป้า ขอบคุณนะครับ
ต้องอะไร
ละเมอละเมอ
ดูให้ป้า
อะไรนะ
อ๋อคุณต้นหาหน่อย
เป็น FC ของน้อง
จริงเหรอถ้าชอบเนี่ยต้องหางานให้ยูทูบเบอร์แล้วตอนนี้ผมหางานทำอยู่แม่
แม่ เอาน้ำเต้าหู้ให้ผมแม่แล้วผมไปเล่ขาย
แม่ขายน้ำเต้า
เอามากินดีกว่ามา
จริงเหรอ
แม่จะให้กินจะกินอยากกินอะไรมา
แม่ผมช่วยขายได้ไหมล่ะขายถุงอะไร
ละ 10 บาทไม่เป็นไรครับ
ครับ เรา
เพิ่มยอดไหมล่ะเพิ่ม
เพิ่มยอดขายให้แม่เขาด้วยดีกว่าเอางี้แม่เดี๋ยวผมอ่ะจะขายน้ำเต้าหู้ให้แม่แม่ขายเท่าไหร่นะถุงละ10 บาทจะไป
ขายน้ำเต้าหู้ไม่ใส่เครื่องนี่3 ถุง20 บาท ปกติมันถุงละ7 บาทใช่ไหมคะบาทถ้าเกิดใส่เครื่องนี่มันเป็นถุงละ10
3 ถุง 20
บาท
แล้วก็เอาธรรมดาเราตีถุงละ10 บาทกำไรเท่าไหร่วะ
3 บาท
3 บาท
เออ
<laughs> หมูหันเนี่ยอยู่เท่าไหร่
มวนน่าจะ3,000
3,000อยู่
แต่เรากำไรทีละ3 บาท
3 บาท
น้ำเต้าหู้
เฮ้ยดูอะน้ำเต้าหู้น่ากินมากเลยอะอันนี้เต้าหู้อะไรครับแม่
เฮ้ย
น้ำข้าวโพดปั่นนะครับมันมีเต้าหู้ปั่นกับน้ำข้าวโพดปั่น
หรอ
อร่อยนะ
น้ำข้าวโพดแล้วก็น้ำเต้าหู้
แก้วเท่าไหร่ครับ
แก้วละ40 บาท
แค่มีอะไร
เรามี60อะเด็กเพื่อน
ใส่ หน้าไม่อั้นเลยนะ
ไม่อยากกินแหละแต่
อยาก
ตังเราน้อย
ต้องเก็บไว้ก่อนเก็บไว้กินหมูหันไว้เพื่อน
เราจะ
กินอะไรครับแม่จะเลี้ยงเอง
อุ้ย
แม่ผมอยากช่วยขายอ่ะแม่ให้
เดี๋ยวจะให้กิน
น้ำเต้าหู้ได้ไหม
น้ำเต้าหู้
<laughs> ว้าวอันนี้แม่ใจดีมาก
แม่ให้จริงไหมเนี่ย
ไม่ให้
แม่ให้ผมเหรอ
ให้ครับ
ให้ทำไมอ่ะ
อยากให้ชิมของอร่อยหลมสัก
อาชิม จริงเหรอ
น้ำข้าวโพดกับน้ำเต้าหู้
ครับ
มานี่ไม่เคยกินปกติจะกินแบบว่าเป็นถุงๆเฮ้ยอันนี้อร่อย
อร่อยอ่ะ
มันเหมือนพวกนมปั่นเลยไอ้ อันนี้ที ใช้ได้อากาศมันร้อนเว้ย พอมันกินนี้มันสดชื่นเลยแล้ว
รสชาติน้ำเต้าหู้แต่ว่ามีความเป็นนมปั่น
เขามีลูกอะไรนะเขาเรียกว่าลูกพับเหรอพุทราเชื่อม
ใช่ เครื่องไม่อั้นนะฮะ
เครื่องเต็มเลย
โอ้แม่ขอบคุณมากนะครับ
แม่ร้านอยู่แถวไหนครับประจำไหม
ตรงข้ามกับธนาคารกสิก
ตรงข้ามกสิกร
คงไม่ได้ขายแต่แม่ให้ฟรี
แม่ฟรีเดี๋ยวช่วยโปรโมทให้แม่กันนะฮะก็ใครที่อยากสนใจอยากกินน้ำเต้าหู้ที่แบบใหม่ใส่แก้วแบบ
อย่างนี้เลย
เย็นๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ามีแบบพุทราเชื่อมมีแบบท็อปปิ้งโรยข้างหน้านี่นะผมบอกเลยว่าอากาศร้อนๆแบบเนี้ยสดชื่นกินแล้วแบบสุดยอดเลยแผนใหม่
เครื่องเยอะ เราปรึกษากันเมื่อกี้ละน้ำเต้าหู้ของแม่เขาอาจจะกำไรอาจจะยังน้อยไปเพราะว่าเราเวลาเราเร่งอยู่
ใช่ถ้า ใช่เราขายแพงกันบางครั้งอาจจะไม่มีใครซื้อ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราลองไปคิดหาทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า
60 บาททุกคนนะ
ทำอะไรดีวะ
ผมจะสร้างให้เป็นหลักพันให้ได้
ไป10 บาทเหรอวันพระวันไหนอะครับวันนี้วันพระได้ไหมวันพระ
บาท
อันไหน10 บาท
เราขายพวง20 บาทได้ปะ
ผมเลข5 บาทข้างล่าง
เอา5 บาทไปขาย10 บาทได้กำไร5 บาท
ได้อยู่นะ
เดี๋ยวก็ได้
ได้มาเท่านึงเลยนะ
เอา
ตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มธุรกิจพวงมาลัยอีกรอบหนึ่งนะครับไปตอนนี้ครับเดี๋ยวเราอออินครับ60
พวงมาลัย
บาทลงหมดหน้าตัก ลงไปเลยถ้าเราขายหมดเราจะได้เงินกลับมา120 บาทคือได้1เท่านะฮะ
เอาเลย
กูว่าธุรกิจนี้ work เว้ยเราทำได้เราขายได้อยู่แล้ว
ไปเอาไป
เราต้องขายได้
อ่ะ
แม่ซื้อเยอะขนาดนี้แถมหน่อยได้ไหมครับ
เขาให้ถุงใหญ่เลย
จริงเหรอไม่เอาเป็นดอกไม้แล้วนะกูเข็ดแล้ว <laughs> บาทนะพี่ดอกโตๆดอกใหญ่ๆมีส่วนอยู่แล้วใช่ไหม
มีสวนอยู่แล้ว เขาเป็นแบบว่าพวงมาลัยขายง่ายกว่า
เป็นพวงมาลัยพวงมาลัย ได้15 พวงใช่ไหม ว้าว
ครับ หน้าตาทุกคนครับตอนนี้
เราได้มา15 พวงนะครับ
15 พวงเอาไปขาย
นะ
วันนี้วันพระพวงละ10 บาท
10 บาทเอาไหม
เอาไหม
ยังนะ
ห้อยหน้ารถเลย
ยังเหรอ ตอนนี้นะเจอคนรู้จักนะฮะคนรู้จักละเมอถ้าใครจะถ่ายรูปนะครับเราต้องขายพวงมาลัย1 พวงนะน้อง น้องวันนี้วันพระช่วยพี่อุดหนุนหน่อยดิเอาพวงมาลัยได้ไหมคนละพวงพวงละ10 บาท
ไม่ต้องเอาเงินมาครับ
ไม่พี่ลงหมดหน้าตักแล้วดิ10 บาทได้ปะ
พี่มาไหมครับ
พี่หาเงินไปกินครัวลุงโทนี่ดิหมูหันน่ะแต่พี่
อยากกินอะไรครับอยากกินอะไรครับ
ทำภารกิจอยู่น้องคนละได้ปะเฮ้ยจริงไหมเนี่ย
คลิป เหมือนที่คลิปที่ไป
งบสุดใช่ใช่พี่ทำภารกิจอยู่น้องพวงละ10 บาทนี่โอ้โหหล่อเลยไอ้หนุ่มนี่พอยกไม่ยกเนี่ยอ่ะคนละพวงคนละพวงไป อ่ะน้องพวงละ10 2 พวง20พี่ขอบคุณมากนะขอบคุณที่สานฝันพี่นะได้เอาอีกพวงไหม
ไม่เป็นไรครับ
พอแล้วเนาะโอเคขอบคุณมากนะครับโอเคครับโอเคโอเคเนี่ยขายแฟนคลับเลยกูได้2 พวงแล้วไปเหลืออีก13 พวงแป๊บเดียวจ้าพวงมาลัยไหมจ้า
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราให้เอกขายก่อนครับตอนแรก
พวงมาลัยไหมครับ10 บาทวันนี้วันพระนะ พวงมาลัยไหม10 บาทวันนี้วันพระนะ เกรดพรีเมียมเลยนะโอ้เอาปะไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้ ป้าพวงมาลัยไหม10 บาทนะครับ
มีแล้วนะ
มีแล้วนะ น้อง ยัดแฟนคลับหมดอ่ะจะกินหมูหันน้องเอ้ยโอ้โหไอ้หนุ่ม
สวัสดีครับวันนี้วันพระวันนี้วันพระ
โอ้โห10 บาทนี่น้องผู้หญิงนะ
เดี๋ยวนะมึงไม่ถามน้องว่าน้องจะเอาไม่เอามึงคล้องคอน้องแล้วเหรอ
20 บาทน้อง
ขายงี้เหรอ
ขายอย่างนี้เลย
เฮ้ยมันเป็นเทคนิค การขายแบบใหม่ว่ะ
hard sell เขาเรียกว่าเป็นการขายแบบ hard sell
เฮ้ยสุดยอดเลยเพื่อน
น้องขอบคุณนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ขอบคุณนะฮะ อันนี้คล้องคอไปถึงบ้านเลยเนาะโอเค
นะแต่ถึงบ้านเท่จริงๆเลยมา
อ่ะ
ขอบคุณมากน้อง
ขอบคุณครับ
รอดูคลิปละเมอนะครับเตรงเตรงเตรงเอาไหมพี่ ได้ครับ
เอาสองฟองก็ได้โอ้ยขอบคุณครับ
เอ้ยขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณนะครับเอาอะไรไหม10
ครับ น้อง
บาทนะน้อง20 บาท
ไอ้เหี้ยนี่มึงขายแบบนี้เลย
hard sell ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวจะ
เฮ้ยได้อีกไอ้กล้องมา
10 บาท10
นี่
บาท
บาทให้เพื่อน
เอานี่ครับ
ได้
2 บาท
ผมไม่มีเงินครับ ไปพี่
สวัสดีครับ ใช่ครับ10 บาทน้อง10
โอ้ย
บาทไม่มีเหรอนั่นไงโอ้โหเกรดเลย10โอ้โห10 บาทน้องชื่ออะไรน้อง
ชื่อแม็กครับ
แต่งให้ดีๆหน่อยชื่อแม็กน้องแม็กขอบคุณนะได้เลย
เหรอ
บาทนะครับ
โอ้ยอุดหนุนขอบคุณที่อุดหนุนนะ
ไอ้หนุ่มรูปหล่อ โอ้โหเอากี่พวงน้องเอากี่พวง
สอง
ตอน80 บาทครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
ได้มา
ขอบคุณที่อุดหนุน
ได้รูปมาสวัสดีครับ พวงมาลัยไหมครับ10 บาทนะครับพวงมาลัยไหมครับพี่อันละ10 บาท2 อัน 20พวงมาลัยไหมครับ
พวงอะไรอ่ะ
อันละพวงละ10
พวง
บาทเอา2 พวงเอาไป2 อันเลยครับ
อุ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่
เฮ้ยไฟเขียวพอดีเลยขอบคุณนะครับ
โชคดีนะครับ
นี
ขอบคุณคร่ับ
ขอบคุณครับผมเฮ้ยขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เรามีเงินเท่าไหร่วะ
60 บาท
ตอนนี้โอ้โหมีแบงค์
ตอนนี้เรามีเงิน150 บาทแล้วครับ
หมูหันนะว่าสบายมากเลยนะ
สบาย หมูแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยเราเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อดีวะ
เราลอง
มึงว่าทำอะไรดีอะ
เอานี้ไหมอากาศร้อนๆไม่ต้องกินเฮลบอยเลยเคยกินพวกเฮลบอยที่มันใส่ถุงร้อนมาแล้วแช่เย็นแข็งๆอ่ะ แล้วพอมันแข็งปุ๊บก็กัดตูดแล้วก็กินอะไรเงี้ย
อ๋อ
ดูดๆแดงๆเนี่ย
ก็เรียกว่าคลาสสิก
คลาสสิกถุงนึงขายถุงละ10
เอ้ยมันขายยังไงอะ
บาทเลย 3
เฮ้ยเฮลบอยขวดใหญ่อยู่นะไม่เกิน100กูว่า
อ่ะไม่เกิน100อ่ะ
100แต่ได้กลับมาเท่าไหร่20โอ้ได้มา200เลยนะคุณก้อง
ปากลงทุนไอ้เหี้ยไปเซเว่น
อุ้ยกูว่าได้อยู่นะ เซเว่น
ไปซื้อน้ำแดงน้ำเปล่าแล้วก็ไปซื้อถุงร้อน หนังยางแล้วก็ไอ้เหี้ยแล้วตู้เย็นอ่ะ
แล้ว แช่แข็ง หรือไปขอร้านแช่แข็งมาล่ะ
ขอแช่ตู้เย็นหน่อยเนี่ย ไปฝากเขาอากาศร้อนต้องกินอะไรหวานๆเย็นๆ
น้ำเย็นแช่แข็ง ไปนะฮะทำเวลานิดนึง
ไป เฮ้ยอันนี้ FC ครับ FC เราเนี่ย FC เดี๋ยวนะคนไหนวะคนนี้ ไอคนนี้ที่แบบว่า
นะน้อง20 บาท
คนนี้อ่ะที่แบบว่าซื้อพวงมาลัยเรา
ลูกค้ากิตติมศักดิ์นะฮะต้องขอบคุณมากนะฮะน้องเดี๋ยวพี่จะเอามาขาย10
ลูกค้าเจ้าแรก ลูกค้าเจ้าแรกเลย
พวงเอาไหม
เห็นไหมเป็นสิริมงคลเลยนะไป
ตัวเด่นเลย
ตัวเด่นเลยเนี่ยเดินไปเนี่ยก็มีคนมองดูแกงวัยรุ่นเลยแกงวัยรุ่นที่เว้ย
ไปถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวน้องๆไปรอฝั่งนู้นนะเดี๋ยวพี่เอาน้ำไปขายเดี๋ยวพี่เอาน้ำไปขาย คืออันนี้พี่เขาใจดีให้ยืมจักรยานยนต์ขอบคุณมากนะฮะพี่
พี่
พอดีว่าเราจะหาธุรกิจใหม่ตอนแรกอ่ะเราจะขายน้ำแข็งเฮลบอยแช่เย็นคราวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันใช้เวลานานกว่าจะแข็งอะไรก็เลยว่าลองเปลี่ยน target ดูตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยมันเป็นพวก
สนามกีฬา
สนามกีฬา เราอ่ะต้องขายน้ำ เป๊ปซี่
อะไรนะน้ำเป๊ปซี่
เป๊ปซี่น้ำแข็งเขาอย่างนี้
ก็คือวันนี้เราเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟ
ส่วนน้องๆแก้วละ10 บาท10 บาทน่ารักน่ารัก
ไปซื้อ
ชื่นใจออกกำลังกายต้องกินอะไรชื่นใจชื่นใจ
โอเคเดี๋ยวไปซื้อเป๊ปซี่ก่อน
น้ำแข็ง
แล้วก็แก้วด้วย
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาคืนนะครับ
พี่ ได้ขอบคุณนะครับ
เอ็กมึงจะเอาบัตรประชาชนอะไร
เอาไหม ไม่แล้วไม่แล้ว
อุ้ยคนจังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้ยทำไมเขาใจดีให้ยืมมอเตอร์ไซค์เลยน่ะ
ใจดีมากเลย ขอบคุณนะเดี๋ยวเอามาคืนนะครับ
ได้ครับได้ครับอย่าถ่ายหลายเขาเขิน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนครับหางานเหรอ
หางานทำหางานทำเจอกันน้อง
เฮ้ยน้องเซเว่นอยู่ไหนเข้าไปนี้หรือว่าอันนี้เลย
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวผมพาไป
เฮ้ย
อุ้ยสุดยอดเอ้ยระวังระวังระวัง
ระวัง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 
เฮ้ยที่นี่มีแต่คนใจดีว่ะ
ทำไมคนเพชรบูรณ์ใจดีจังวะตั้งแต่มอไซค์แล้วเนี่ย
แล้วมีน้อง
กูงงมาก
แล้วน้องก็พาไปอีก เฮ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณมากน้องขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมโอ้ยโคตรหล่อเลยว่ะสุดยอด
เอาแล้วเลย2 ขวด76
กับอันนี้2 ขวด60 แบบ
เป๊ปซี่ได้ราคาเท่ากัน 76 บาทหรือว่าไปสัก
เอาแบบนี้ 2 ขวด49 76บวก49นะ
ไม่พอดิแก้วอีกนะแล้วน้ำแข็งใช่
125 ขาย เฮ้ยเยี่ยน้ำแข็ง ไม่ได้วะเยี่ย
ต้องได้แค่นี้ก่อน
มันจะกลับว่ะ
นอกจากจะได้พวกน้ำเขียวอะ
เอาส้มมาไหมล่ะ
ส้มก็ได้
อ่ะ
31
เป็น107 แล้วก็บวก
บวกแก้ว 30น้ำแข็ง10
137
บาทเอาไหมล่ะได้น้ำแข็งอยู่ได้นะ13 บาทก็เยอะอยู่
เยอะน้ำแข็งหางข้างหน้าอีกทีนึง
ได้หาหน้างานเอา เต็มครับ
เต็มอยู่
โอ้ยโชคดีพกกระติกมาด้วย
เฮ้ยเอาถุงมาใช้ประโยชน์เอก นี่
ใส่เป๊ปซี่ต่อ
ได้เลย
สุดยอด
ไปทำมาหากินกันเดี๋ยวพวกเรา
วัยรุ่นทำมาหากิน
สวัสดีครับ เฮ้ยน้องจริงว่ะ
สวัสดีน้องสวัสดี
เอาน้ำมาขาย
อ๋อน้ำอะไรอ่ะ
พี่เอาน้ำมาขายเอาเป๊ปซี่มาขาย
น้องช่วยอุดหนุนหน่อยดิแก้วละ10 บาท
ใครเอาบ้าง
ผมเอา
เอาโดน เฮ้ย รวยต้องคิดรวยว่ะลูกค้ากูเยอะว่ะ
ไปเอาเงินมา
อันนี้เซตใหม่
เซตใหม่แล้ว
เหลืออีก10 แก้ว10 แก้วนี่คือเราหมดแล้วไม่ขายแล้ว คนนี้นี่ซื้อทั้งพวงมาลัยและเป๊ปซี่ของเราเลยนะ
โอ้โหคนนี้
แล้วเราเป็นลูกค้าดีเด่นมากเลยคนนี้
กิจกรรมศักดิ์ขอบคุณมากน้อง ไอ้หนุ่มมาหวานเจี๊ยบเลยเอาหยิบเลย2 แก้ว2 แก้ว ไอ้เหี้ยเจี๊ยบมันอ๋อหยา เหี้ยจ๋อมาโอเค20 บาท ขายจนดึกจนดื่นเลยนะ เขาเตะบอลดิสวัสดีครับน้องน้องช่วยพี่อุดหนุนดิแก้ว10
โอ้ยลูกค้าเยอะ
บาทมา
แก้ว10 บาท2 แก้วอ่ะเนี่ย
เหลือแค่2 แก้วเหรอ
2 แก้วมีแค่2 แก้ว
เอาละครับ2 แก้วครับอุ้ยกินคนเดียวเลยเหรอ
อุ้ยเหมาเลยเหรอ รูปหล่อนี่ชมรูปหล่อนี่ต้อง4 แก้วแล้ว
โอ้โหแต่เหลือ2 แก้ว
เอาเลย 2 แก้ว
ติดลอยถ่ายตอนเตะบอลได้ป่ะเนี่ย
ได้เตะได้เลย
ไปพี่มาเตะด้วยดิเนี่ย
ถ้าเป็นประตู
ถ้าเป็นประตูให้ได้ถ้ารับลูกได้มาคนนี้
เหมาไหม
พี่เซฟได้ลูก20
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงเปล่า
อ้าว
เอก
กูเหรอ จริงไหมเนี่ยกูเหรอ
จำไม่ได้เหรอที่มึงเตะบอลอ่ะมึงเป็นประตูที่เหนียวที่สุดเลยเว้ย
จำได้ ใครบอกมึงใครบอกมึง
กูเห็นกระตา
อ๋อเหรอ
กูเห็นกระตาที่มึงไปซ้อมมาไม่ถึง
เซฟได้ลูก20จริงเปล่า
เฮ้ย
สดเลยเอา
ถือว่าเป็นธุรกิจ
พี่ช่องอะไรล่ะ
ฮะ
ละเมอเอาเฮียรู้จัก โอ้โห
คุยตั้งนาน
คุยตั้งนานมึงไม่รู้จักกูเหรอ2 แก้วสุดท้าย
เข้าไอจีพอดีเนี่ย
มา
ชื่อฟุกครับ
จีฟุกนะฝากวาร์ปน้องฟุกด้วยนะ refill เปล่า
10 บาทได้2 แก้ว ครับ
มาอันนี้2 แก้วใช่ปะเฮ้ยน้องทุกคนมีใครสนใจไหมราคาเหมา
เกินนะเนี่ยเกินนะเนี่ย
เป๊ปซี่เทเลยให้หนึ่งนี่เลย
คุ้มเกิน
ต้องซื้อแล้วนี่30ได้ปะ
เอาพูดจริงวะเนี่ยใส่นี่เลย
30ป่ะ
เอาป่ะ
เอา30นะ
เอา
เอา
เทนะ
เอาเทเลย
คุ้มไหม
ไอ้เหี้ยคนคุ้มเลย
เนี่ยอันนี้คือเหมาเลยน่ะ
แม่ ไอ้เหี้ยคุ้มจริง
เอาเลยเทให้เลย
30นะ
30
จบไปแล้วเนี่ย ราคาเหมา30 บาท
30 บาท
นี่เดี๋ยวต้องทอนให้น้อง
โอเค
มาช่วยกันหนุนแล้ว
มา
มา เชื่อนี่ธุรกิจแบบนี้ขายดีนะจริงๆเป็นธุรกิจที่แบบว่ามันเหมาด้วยดิ
โอ้ย
มีเรา และนาย
ไอ้เหี้ยคุ้มจริง เฮ้ย20 บาทเว้ยสู้ๆมึงเซฟได้เซฟได้ เซฟได้ เมื่อกี้น้องท้าไงบอกว่าถ้าการลูกบอลได้เนี่ยจะให้20 บาทแค่ครั้งเดียวเลยนะ
แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวปุ๊บเรากลับบ้านเลย
ครั้งเดียวปุ๊บกูเข้าโรงพยาบาลเลย
เดี๋ยวผมจะเป็นนักพากย์ต่างประเทศครับเพราะว่าต่างประเทศเขาเล่นบอลกันเนี่ยเราคิดว่าไอ้กันฮัตโนจริงกันมาอันที่ชอบไอ้กันฮอตเอาได้แบบ เอสมากันไป โอ้ my god
Encara Messi, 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 encara Messi.
โอ้โหฮะลื่นไหลนะฮะโอ้โห เดี๋ยวผมต้องตามติดชีวิต แล้วก็ยิงนะจังหวะนี้เดี๋ยวบอยเชดบอลไอ้บอลไอ้บอลไอ้กันฮานะโกไอ้อันกันเอาระวังฮะ กลับบ้าน กลับบ้าน เหี้ยกลับบ้านละ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
โดนยิงเข้าเท่าทุนว่ะ
คือไม่ได้
ตอนแรกน้องมันให้20แต่กูโดนเตะเข้าไง ยังไงน้องเท่าทุนเหรอ
เท่าทุน
เมื่อกี้
เอาเท่าทุน
เท่าทุนเหรออ๋อ20ไม่ได้
โดนยิงไง
ไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้
กูทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ผมฝากติดตามมาเลยครับฝากติดตามช่องละเมอด้วยนะครับ subscribe ให้ถึง10 ล้าน sub
อ๋ออันนี้คือค่าโปรโมท
ครับผม
ขอบคุณมากนะ
คือเขามึงต้องให้เขาแน่เลย ไอ้ที่ผมก็ดูในช่องละเมออยู่ได้ดูอ่ะ
โอเค
สรุป
ธุรกิจที่เราทำมานะ
ยอดเงิน 100
100 7 8 9 30 233 บาท
ยังมีข้างหลังใช่ไหม
ใช่
มีเป็นพันหนักว่าเนี้ย
200อีก10 บาท243 บาท
213หมดยังหมดยัง
หมดละเราตังมี243 บาท จะสั่งหมูหันลุงไปแล้วดิ
ราคาอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เป็นพันอยู่ป่ะ
ก็อาจจะเป็นพันซื้อแบบต่อราคาปะล่ะแบบเอาแค่ส่วนหนึ่งเงี้ย
ขอเขาแค่ส่วนเดียวเอาแค่200 200อะไรนะ
243 บาท
ก็ซื้อแค่213 บาท
เอ็นดูอยู่แล้วลุงอ่ะแค่นั้นผู้ใหญ่ไปแล้ว
ต้องไปอ่ะมันได้แค่เนี้ย
ไปหาแกหน่อยดีกว่า
2,000 years later.
ไปวะ
ลุงโทรมาสวัสดีครับลุง
อยู่ไหนกันละ
อีกเดียวทีวะ
อีก20 นาทีถึง
20 นาที
แล้วหมูกูขึ้นรอแล้วไอ้สัตว์เร็วๆกี่ทุ่มมึงนัดกู2
ๆได้ลุงรอแป๊บ
ทุ่ม
แป๊บนึง
ที่อะไรนี่มันกี่โมงอีก6 นาที
คือไปขายของมาคือได้เงินมาแล้วเนี่ยมาซื้ออุดหนุนลุงนี่แหละ
โหตั้งใจมากนะอีกนี่เราได้มากี่พันนะเดี๋ยวไปอุดหนุน
รีบมามึงไม่ต้องโม้ไอ้สัตว์เดี๋ยวเอาเงินมาให้กูดูต่อหน้ากูเนี่ย
ได้ลุงรับแป๊บเดี๋ยวรีบไปหาเลย โอเคครับ เอาไงเดี๋ยวเอก
นะ
ตังค์ไม่ครบเนี่ยไปแดกไปก่อนป่ะวะ
ตามเขาไปก่อนอ่ะก็กินแค่นิดนึงก็ได้มั้งเราค่อยจ่ายเท่าที่เรามีอ่ะ
เอาแค่หน่อยเดียวอ่ะไม่ต้องกินเยอะ
เท่าที่เรามีเว้ยได้แหละเขาไม่ว่าหรอก
ไม่ว่าหรอก
โอเคป่ะ ตอนนี้ครับถึงร้านลุงโทนี่แล้วนาฮีเลสลอง
หมูหันรออยู่เว้ย
จองหมูหันไว้
จองแหวตัวใหญ่สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
หมูหันหมูหันหมูหัน
จองหมูหัน
ได้กินหมูหันลุงแล้ว
อุตส่าห์มาจากกรุงเทพแหละหางานทำมา
ลุงหมูหันมา
มึงนัดกูกี่โมง
2 ทุ่มไง
สองทุ่ม 14
โอ้ย14 นาที
โทษทีลุง มันไอ้นี่ไงขายของมาลูกค้าดีเลยนิดนึง
กลัวตังค์ไม่พอไงก็ต้องแบบต้องทำอะไรนิดนึงว่ะเนี่ย
เตรียมไว้ให้แล้วไอ้สัตว์หนังจะไม่กรอบเลยมั้งไอ้เหี้ย
ได้ลุงกินได้กินได้
แต่มีคนบอกด้วยนะหนังหมูอ่ะเหนียวมากเลยพี่อะไรเงี้ยเขาบอก
ใช่หนังหมูเหนียวหมูเน่าด้วยไอ้สัตว์พอใจมึงยังไอ้เหี้ย
ล้อเล่นล้อเล่นลุงล้อเล่น
มึงพอใจไหม
ล้อเล่นล้อเล่น
เขาบอกมา แต่เราไม่รู้ไงเราจะไม่ลอง
เดี๋ยวเราไปลอง
เราถึงเอาของอร่อย
เดี๋ยวกูให้มึงดั้งแดงเอาหมูมาเสิร์ฟหน่อยป้า
เฮ้ยเยอะเลยคนที่รอคอยว่ะไม่คิดว่าเราจะเป็นถึงจุดนี้ได้ว่ะ
ยังไม่เคยกินหมูหันลุงเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ร้านลุงเขาเปลี่ยนไปเยอะนะดูร้านใหญ่ขึ้นนะ
ลอง เฮ้ยร้านใหญ่โตขึ้นนะเนี่ยดูดิเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
หมูมาแล้วหมูมาแล้ว
โว้
อันนี้ไซส์ใหญ่นะลุง
ตอนนี้เนี่ยมันมีไซส์ 2,500 กับ
2,500
3,000 ไซส์ 2,500 หมดแล้วแต่ไซส์ 3,000
นี่คือตัว
เนี่ยนะ
3,000 แล้ว
ปกติกูขายให้ลูกค้า 2,500 ขายให้กับละเมอ 3,000 หาเงินเก่งไง
อ้าว
ราคาเท่ากันนี่ราคาเท่ากัน
เอาราคาปกติดิลุง
เดี๋ยวลูกค้าคนอื่น
อันนี้ราคาละเมอนะมึงจะมาซื้อแบบกระจอกงอกง่อยไม่ได้
ระดับละเมอ
ระดับเมอจัดไป 3,000 กินกันเลยแม่เอก
เรา กินได้เลยนะอันนี้ของผมนะลุง
ถูกต้อง
แต่ดูดิสีน่ากินมาก
เฮ้ยแต่น่ากินนะ
อันนี้ร้อนร้อนไหม เฮ้ยร้อนอยู่
กินได้กินได้
ลุงเอ้ยอันนี้อุ่นแต่ไม่มีลมหายใจว่ะ
ไอ้สัตว์ กูยังไม่ตาย
เฮ้ยเอ็กโอ้ไอ้ยังมึงกินปลากรอบไหมเนี่ยเฮ้ยอร่อยวะ
เฮ้ย เหนียวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เหนียวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ลุง เฮ้ยนี่ หมูหันว่าหมูหันมาลาม
พระรามห้า
พระรามห้า
หมูหันพระรามห้า
พระรามเหี้ยอะไรไอ้สัตว์หมูหันลุงโทนี่
เอาหมูหันลงดูนี่
หมูหันพระราม
ดู
นี่จิ้ม
หัน เวลารีวิวอ่ะหันหลังให้เขาดูสวยๆไอ้สัตว์
หันผิดเดี๋ยวกินโชยดู
เอาผิดทาง กิน โอ้ กรอบนะเสียงอ่ะ
เป็นไง เอาดีๆนะไอ้สัตว์เอาดีๆนะ
เอ๊ะ มึงต้องพูดดีแล้วล่ะ
อร่อย อร่อยอ่ะกรอบ ไม่เหนียวไม่เหม็นหืนไม่อะไร
ดีนะ
คือดีมันอร่อยอ่ะ
ไม่แดกดีกว่า
เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับทุกคน
เหนื่อยเหนื่อยแล้วกินแบบนี้อร่อย
เอางี้เดี๋ยวกูถือให้เดี๋ยวกูถือให้เดี๋ยวกูถือให้
โอ้ยลุงถือให้ด้วยเหรออ๋อนี่เนื้อเหรอ เนี่ยนะ
อร่อย
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยนะลุง
เนี่ยเวลาหันไม่ถูก
อีกด้านสิ
ไม่
ด้านไอ้สัตว์
อ๋อ
เป็น
ไอ้เหี้ย
จะพลิกไง
นี่
ผมจะทำอย่างนี้
กำลังทีมงานอ่ะลอง ลองกิน นี่นะครับ อันนี้กินถูกไหม
อันนี้กินไม่ถูกด้านไอ้สัตว์ต้องหันด้านแดงมา
ตบ มึงโดน
โง่นะไอ้เหี้ย
เข้าไปทางนี้เลยเต็มนี่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปากไอ้สัตว์ปาก
ปาก
บอกหน่อยบอกหน่อยเป็นยังไง
ดี ดี
มึงนี่อยู่เป็นไอ้เหี้ย
ก็ฝากร้านลุงโทนี่ด้วยนะครับนาฮีเลสลอง
ใครมาเพชรบูรณ์มาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกนะฮะแวะมาหาลุงได้ครัวลุงโทนี่
ครับผมนะฮะ
โทรหาลุงเลยว่ะ 0838032559 โทรมายืมตังค์ได้นะครับโทรมาขอความช่วยเหลือให้ลุงช่วย
0325 ไอ้เหี้ย ลุงเขาเป็นคนใจดี
ใจดี
ลุงเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือ
ใช่ก็
มึงก็ว่าไปเฮียแล้วก็มาเต็มร้านกูอีกไอ้สัตว์
ตัวเท่าไหร่ลุง 3,000 เหรอ
3,000 3,000
ปกติ 2,500
เอางี้เอา 2,500 แหละเอา 2,500 พอ
เอาเงินออกมาแล้วเลยให้ลุงจ่ายแล้วก็ลุงก็ได้กลับบ้าน
อ่ะลุง
อันนี้
100 200
200 เฮียอะไร
มี
ยังไม่หมด
ล่ะ
โอ้โหใจเย็นดิ
ใจเย็นๆอันเนี้ยอีก43 บาทนะ อันเนี้ยผมหามาได้เท่านี้ อันนี้หมดละคือหามาได้เท่านี้แหละครับ
หมูกู 2,500 จ่ายกู242 บาท
43 บาท
43 บาทแล้วมึงโทรมาสั่งหมูหันกู
ครับ นึกว่าลุงปิด4 ทุ่มไงแต่ว่าลุงบอกว่าปิด2 ทุ่ม
แต่ไม่เป็นไรลุงรู้จักกันไงรู้จักละเมอ
ไม่รู้จักกูไม่รู้จักมึงตอนเนี้ย
รู้จัก
กูไม่รู้จักเลย
ลุงก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีคนนึง
ไม่ใจดีไอ้สัตว์กูใจร้ายมาก
อร่อย
แต่ยังกินไม่หยุดอีกไอ้สัตว์เงินยังจ่ายกูไม่ครบ
ก็มันอร่อย
ผมทำคอนเทนต์นะนี่
งบ0 บาทนี่อันนี้ผมถ่ายเรียวๆเลยอ่ะเนี่ยเรามีเท่าไหร่เราให้ลุงเท่านั้น
มึงไปถ่ายที่กรุงเทพไอ้สัตว์งบ0 บาทมึงไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องดันด้นมาถึงเพชรบูรณ์ไอ้หน้า ไอ้หน้า แม่งหมูกูตัว 2,500 มึงจ่ายมาได้ไง243 บาทมึงบ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ลุงฟังผมมาทำงานเนี่ยฟังก่อน
มันเป็นคอนเทนต์งบ0 บาท
แต่ว่าแต่มันมีแค่นี้จริง
ลุงคือเห็นใจหน่อย
รีวิวอ่ะคิดว่าเป็นค่ารีวิวอ่ะทุกคนนะ
ร้านกูไม่ต้องจ่ายค่ารีวิวไอ้สัตว์
น้องนุ่งเลย
น้องกัน
น้องนุ่ง
ใครน้องมึงกูลูกคนสุดท้องกูไม่มีน้อง
เดี๋ยวเราปิดคลิปกันเท่านี้นะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับก็ฝากร้านลุงโทนี่นะ
ครับ อร่อยครับอร่อย
จ่ายเงินกูก่อนจ่ายเงินกูก่อน
อยากให้ทำที่ไหนก็คอมเมนต์
จ่ายเงินกูก่อนเดี๋ยวนี้ จ่ายเงินกูก่อน มาจ่ายเงินกูก่อนมาจ่ายเงินกูก่อน มาจ่ายเงินกูก่อน
พอแล้ว ลุง เดี๋ยว
มาให้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้
เย้ย
คือเรามาที่เพชรบูรณ์มาถ่ายคลิป0 บาทกับลุงโทนี่นะเราจะทิ้งไอ้กล้องไว้ที่เพชรบูรณ์ เดี๋ยวกลับกันนะเจอกันที่กรุงเทพนะ โชคดีไหม ไอ้พี่ งงอยู่จ้ะ